โน้มของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของไทยและอาเซียนหลังจากที่เดินหน้าประชาคมเต็มรูปแบบปีนี้นะคะ กัมพูชา อินโดนีเซียรวมไปถึงฟิลิปปินส์เป็นพื้นที่ที่ทางผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ในอาเซียน มองร่วมกันว่าจะเติบโตแล้วก็มีโอกาสลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งแม้ว่าอสังหาริมทรัพย์ของไทยในหมวดราคาสูง 5 ล้านบาทขึ้นไปนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบในปีที่ผ่านมา แต่ภาพรวมปีนี้มูลค่าของตลาดอสังหาริมทรัพย์อาจจะลดลงถึงร้อยละ 3 ค่ะ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งไทยและประเทศอาเซียนได้ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและคาดการณ์ด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยและอาเซียนบนเวทีลู่ทางการเจาะตลาดอสังหาริมทรัพย์อาเซียน ทางผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์ของไทยก็ระบุถึงแนวโน้มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ว่าแม้ว่าปีที่แล้วอสังหาริมทรัพย์ราคาสูง 5 ล้านบาทขึ้นไปจะยังคล่องตัวแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก แต่ว่าภาพรวมปีนี้หน่วยการเกิดใหม่ของอสังหาริมทรัพย์ไทยอาจจะลดลงถึงร้อยละ 5 และมูลค่าก็มีแนวโน้มลดลงร้อยละ 3 ค่ะ
เมืองไทยเรากรุงเทพเราเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยจำนวนหน่วยก็ลดไปสัก 5% แต่มูลค่าเพิ่มนะขึ้นมา 5% มูลค่าเพิ่มมา 10% แต่ว่าเชื่อว่าในปี 59 เนี่ย จำนวนหน่วยก็จะลดไป 5% มูลค่าก็จะลดไป 3% นะเนื่องจากว่า ปีที่แล้วเนี่ยมันมูลค่าเพิ่มเนื่องจากว่าสินค้าราคาแพงขายได้ดี สินค้าราคาธรรมดาขายไม่ค่อยได้
ส่วนอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมและอาคารสำนักงานที่เข้าถึงระบบขนส่งมวลชนได้สะดวก เป็นประเภทที่นายโสพลมองว่าจะยังเติบโตและทำกำไรต่อเนื่อง ขณะที่อสังหาริมทรัพย์แนวราบอย่างบ้านจัดสรรเกิดใหม่ก็อาจจะไม่โดดเด่นนักนะคะ จากทำเลที่ไกลจากย่านธุรกิจและสำนักงานค่ะ ขณะที่กัมพูชา อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ในพื้นที่เมืองหลวงและพื้นที่เชื่อมโยงหลาย ๆ ประเทศก็มีแนวโน้มที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะเติบโตขึ้นอีกในอนาคต เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุน ส่วนประเทศอาเซียนที่สนใจมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในไทยตอนนี้ยังคงเป็นสิงคโปร์มากที่สุดค่ะ